ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ สารสวนชวนคิดวันนี้นำข้อคิดจิตใจมาเรียนฝากท่านที่เคารพ เป็นช่วงค่ำของ องค์กับวันพระอาสาฬหบูชาพอดีท่านที่เคารพครับ เลย ถือเป็นสารฝากท่านก่อนนอนก็แล้วกันนะครับ สารที่เรียนฝากในวันนี้นั้น เนื่องจากเป็นวันสำคัญทางศาสนา ก็เลยอยากจะฝากท่านในประเด็นที่ว่านิพพานที่คน ไม่ต้องการ <laughs> นิพพาน ที่คนทั้งหลายเขาไม่ต้องการ แต่ถามจริงๆเถอะ ท่านที่เคารพ ท่านต้องการสวรรค์หรือต้องการนิพพาน <laughs> ใครก็ตามที่กำลังฟังอยู่ตรงนี้ลองตอบ จากใจของตัวเองดูว่า เรา จะทำทานจะรักษาศีลจะเจริญภาวนา ท่านทำเพื่อต้องการสวรรค์หรือ ต้องการ นิพพาน มีธรรมะหมวดหนึ่ง มีชื่อว่าอนุปุพพิกถา อันนี้ เวลาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะทรงแสดงธรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งแสดงธรรมกับคฤหัสถ์ หรือเรียกกันว่าอุบาสกอุบาสิกา เวลาพระองค์แสดงธรรมก็จะทรงรู้ว่า คนเหล่านี้ มีอุปนิสัยเป็นอย่างไร <laughs> แน่นอน คนไม่ว่ายุคพุทธกาลโบราณนู้น หรือยุคปัจจุบัน คนเขาต้องการ อยู่ดีมีสุข <laughs> ก็คือต้องการสวรรค์ นะครับแต่อย่าลืมว่า สวรรค์เนี่ยเป็นเรื่องที่ มีในทุกศาสนา <laughs> แล้วเป็น เรื่องที่ สอนกันมาก่อนศาสนาพุทธ จะอุบัติขึ้นสู่โลก ท่านอย่าคิดนะว่าเรื่องของสวรรค์เป็นเรื่องที่พระพุทธเจ้าทรงสอนโดยเฉพาะ ท่านอย่าไปกล่าวตู่พระองค์นะ เรื่องสวรรค์เนี่ยเป็นเรื่องที่เขาสอนกันอยู่ก่อนที่จะมีศาสนาพุทธ <laughs> แล้วสวรรค์มีทั้ง ศาสนาคริสต์ ศาสนาอิสลาม แต่ว่า สิ่งที่ศาสนาทั่วไปเขาไม่สอน ยกเว้น ศาสนาพุทธนั่นคือนิพพาน <laughs> พุทธศาสนาจึงไม่เหมือนใครตรงที่นิพพาน ตรงที่สอนเรื่องนิพพาน พระพุทธเจ้าเป็นพระพุทธเจ้าได้ก็เพราะว่า ทรงรู้เรื่องนิพพาน นะ ถ้าไม่มีเรื่องนิพพาน พระพุทธเจ้าก็ ไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้า พุทธศาสนาก็ ไม่มีในโลกนี้ มีพุทธศาสนาเพราะมีนิพพาน <laughs> เอาไปดู ย้อนไปดูธรรมะหมวดที่พูดเมื่อสักครู่นี้นั่นคือเรื่องของปุพพิกถา มันมีหลักธรรมที่องค์ทรงสอน ลำดับกันไปถึง5ข้อด้วยกัน แต่ว่า ไอ้3ข้อแรกนั้น เป็นเรื่องที่เขาสอนกันอยู่ก่อนนะ แต่พระองค์ท่านไม่ทรงปฏิเสธ เพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาชอบ3ข้อแรก พระองค์ รู้ ที่เรียกกันว่าตรัสรู้น่ะ เป็น2ข้อสุดท้ายนะ ส่วน3ข้อนี้เป็นเรื่องที่ ลัทธิพราหมณ์เขาสอนกันอยู่ก่อนแล้วพระองค์ก็ ไม่ปฏิเสธ เพราะเป็นเรื่องที่คนทั่วไปเขา รู้และเขา สนใจ <laughs> พระองค์ก็เอาสิ่งที่คนเขาสนใจอยู่นั่นแหละมาสอน สอนแล้วก็สุดท้ายก็ ตะล่อมมาหาสิ่งที่องค์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงรู้โดยเฉพาะ เพราะว่าให้ทานอย่างเดียวมันยังไม่บริบูรณ์ของความเป็นมนุษย์ จากให้ทานแล้วมันต้องมีศีลด้วย เพราะว่า ศีลมันจะทำให้กายกับวาจาเนี่ย ไม่ไปก่อเหตุ ก่อความวุ่นวายให้กับคนอื่น <laughs> เพราะว่าศีลเนี่ยมันจะ กำกับดูแลเรื่องของ กายกับเรื่องของวาจานะครับ <laughs> คนได้ทานคนรักษาศีลเสร็จแล้วมันก็ทำให้เกิดความสุขกายสุขใจซึ่งเรียกกันว่าสวรรค์นะครับคำว่าเรียกว่าไอ้ทานท่านใช้คำว่าทานกถา ศีลท่านใช้คำว่าศีลกถา นะ ส่วนสวรรค์คือความสุข กายสุขใจนั่นท่านใช้คำว่า สัคคกถา นะเป็นว่าเมื่อทานแล้วก็ต้องประกอบด้วยศีลด้วยเมื่อมีทานประกอบด้วยศีลแล้ว มันก็ทำให้เกิดความ สุข ความสบาย เรียกกันว่า สวรรค์ นะอย่าลืมนะว่าสวรรค์เนี่ย มันเป็นเรื่องของอารมณ์ที่ ปลื้มอกปลื้มใจ คนทั่วไปเขาชอบความสุข ชอบเกียรติยศชื่อเสียงชอบสวยชอบงามเนี่ย เป็นเรื่องของ สวรรค์ทั้งสิ้นนะครับเนี่ย เราไม่จะพูดถึงสวรรค์ตอน ตายหรอกพูดถึงตอนเป็นๆเนี่ยคน รักษาศีล คน ให้ทานรักษาศีลเนี่ยเขาก็ จิตใจเขาก็อิ่มเอิบอยู่แล้วนั่นแหละคือสวรรค์ที่ปรากฏอยู่ในอกในใจของ คนทั่วไปนั่นแหละนั่นคือสวรรค์นะครับ ถ้าพูดถึง คนบางคนบางกลุ่ม สวรรค์ก็จะบอกว่าทานก็ดีรักษาศีลก็ดีเมื่อทำแล้ว ตายลงไป ดับสิ้นชีวิตลงไปนั่นแหละถึงจะไปสวรรค์ <laughs> อันนั้นเป็นเรื่องของความเชื่อดั้งเดิม ซึ่งตอนนี้เขาก็เชื่ออยู่อย่างนั้นแหละ เพราะหลายท่าน ดูจิตตัวเองก็แล้วกัน ว่าที่ทำบุญตักบาตรทำผ้าป่าทำกฐินอะไรพวกเนี้ย สมาทาน รักษาศีลจะเป็นศีลห้าศีลอุโบสถ ศีล10ศีล227หลายท่าน บอกว่ารักษาศีล เพื่อจะได้ไป สวรรค์ <laughs> นี่ อันนี้เป็นเรื่องของคนทั่วไปเขาต้องการแบบนั้น นะครับ นี่เป็นเรื่องความเป็นจริงของสังคม ย้ำอีกทีว่า สามเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เขาสอนกันอยู่ก่อน ไม่ใช่เรื่องที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ทรงรู้ เป็นเรื่องที่ มีมาก่อนที่จะเกิดพุทธศาสนา นะ <laughs> แต่ว่า พระองค์มาทรงรู้ตรงที่ว่า สวรรค์เนี่ย มันไม่ใช่ทางแห่งความดับทุกข์ ไม่ใช่ทางสิ้นทุกข์ แต่สวรรค์นั่นแหละเป็นที่ตกจมทำให้คนหลงคน ไปจมอยู่ตรงเนี้ยจมปลักอยู่ตรงเนี้ย ไม่สามารถที่จะ หลุด ออกจากวัฏฏะสงสารได้ นะสวรรค์เป็นเรื่องของ วัฏฏะสงสารนะ พวกเทวดาเนี่ยกลัวตายอย่างยิ่งทีเดียว กลัวอะไรไม่กลัวตายกลัวตกสวรรค์นะพวกเทวดากลัวตกสวรรค์นะครับแม้กระทั่ง พวกพระพรหมก็เหมือนกันพระพรหมก็ ไม่อยากตายแล้วก็กลัวตนเองที่จะ หมดบุญเหมือนกันพวกพรหมนี่ ก็ยังไม่สามารถที่จะหลุดพ้นจากความทุกข์อย่างสิ้นเชิงได้นะครับ สิ่งที่จะกระโดด ให้ไปไกลกว่านี้นั่นคือคำสอนที่พระองค์ทรงรู้ นั่นก็คือเรื่องของ โทษของสวรรค์ ท่านใช้คำบาลีบอกว่า อาทีนวกถากล่าวถึงโทษ ของสวรรค์ <laughs> โทษของกามารมณ์ โทษของการ ตกจมอยู่ในเรื่องของ ความ สุขกายสุขใจ ตกจมอยู่ในเรื่องของความสรรเสริญเยินยอ นะถ้าเป็นชาวบ้านทั่วไปก็คือว่าตกจมไปในเรื่องของ ลาภยศสรรเสริญสุข นี่แหละลาภยศสรรเสริญสุขนี่แหละ คือสวรรค์ของคนปัจจุบัน พระองค์จะมาทรงชี้เห็นว่า ลาภยศสรรเสริญสุข มันก็ล้วนแต่เป็นเรื่องของมายามันไม่จีรังยั่งยืนอะไรเดี๋ยวมันก็ เกิดเดี๋ยวมันก็ดับ ดูให้ดีๆสิ สวรรค์ปัจจุบันของคนที่ ร่ำรวย บางครั้งก็เป็นเศรษฐีกลายเป็นยาจกก็มี <laughs> อยู่บนสวรรค์ แป๊บเดียว ตกสวรรค์แล้ว นั่งอยู่ใน ตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์สูงๆไหนเลยไม่กี่ชั่วโมงต่อมาข้างหน้า ถูกปลด กลางอากาศซะแล้วนี่เห็นไหม มันเป็นสิ่งที่ไม่จีรังอะไร นะพระองค์จะทรงชี้เห็นถึงว่าสวรรค์ที่คนทั่วไปเขาต้องการแบบแท้ที่จริงแล้ว มันก็เป็นสิ่งมายาที่ หลอกลวง มันไม่ใช่เรื่องความสุขที่แท้จริง นะ มันเป็นสิ่งผูกมัด สรรพสัตว์ ให้จมปลักอยู่ในสิ่งเหล่านี้ ไม่อาจที่จะหลุด ออกไปได้ นะ นี่ ทรงชี้เห็นถึงว่า ไม่ว่าจะเป็นลาภยศสรรเสริญ ความสุขทั้งกายและจิต ทุกสิ่ง มันไม่จีรังยั่งยืนอะไรเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วมันก็ดับไป นี่ ทรงชี้เห็นถึงโทษของสวรรค์ ว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่จีรังยั่งยืนอะไร มีแต่จะทำให้คนจมปลักไม่สามารถที่จะหลุด ออกจาก อำนาจของมันได้ ทรงชี้ เมื่อทรงชี้ที่เรียกกันว่าอาทินวกถาแล้ว พระองค์ก็ทรง ชี้ต่อไปอีก เป็นข้อที่5ก็คือเนกขัมมกถา เนกขัมมกถาเนี่ย ก็เป็นอีก เป็นปรมัตถธรรมที่พระองค์ทรงรู้ แล้วเอามาทรงชี้เห็นว่า เมื่อเห็นโทษของสวรรค์แล้ว ก็ทรงชี้แนะวิธีการออกจากสวรรค์ นั่นก็คือ เนกขัมมกถา อันเนกขัมมกถานี่ คือวิธีการที่จะแสวงหาทางหลุดพ้นจาก สิ่งที่มันครอบงำสัตว์โลก <laughs> สิ่งที่มันครอบงำสัตว์โลกที่แท้จริงมันก็คือ สวรรค์นั่นเอง นะ เมื่อสักครู่นี้ก็พูดถึงสวรรค์คนในยุคปัจจุบันก็คือลาภยศสรรเสริญสุข นั่นแหละ คือสิ่งที่คนทั้งหลายกอดรัด แล้ว ไม่อยากจะให้มันหลุด ออกจาก อ้อมกอดของตัวเองนี่ แต่พระองค์ทรงชี้ว่ามันมีโทษแล้วก็ทรงชี้วิธีการออก บางท่านก็อาจจะอธิบายว่าเนกขัมมกถานั้น คือการ ออกบวช ซึ่งก็ถูกเหมือนกัน นั่นเป็นวิธีหนึ่งของผู้ที่จะแสวงหาทางหลุดพ้นอย่างฉับพลัน อย่างรวดเร็ว เพราะว่าการออกบวชนั้น มันง่ายมันเอื้อต่อการที่จะทำตนให้หลุดพ้นจากวัฏสงสาร มันเหมือนกับนกมันมีแต่ปีกแล้วก็บินไปเนี่ยมันไม่มีอะไรมา มัดแข้งมัดขามัน นี่การออกบวช จึงเป็นวิธีการที่จะทำให้หลุดพ้นได้อย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นการบวช ถ้าไม่ต้องการที่จะหลุดพ้นจาก สิ่งมันผูกรัดจิตใจ ถ้าไม่บวชเพื่อต้องการที่จะหลุดพ้นก็ ไม่รู้ว่าจะไปบวช เพื่ออะไร <laughs> เพราะว่าพระพุทธองค์ทรงออกบวชนั้น เป้าหมายประการเดียวคือต้องการที่จะแสวงหาวิโมกข์ แสวงหาวิมุตติ แสวงหาทางหลุดพ้นคือนิพพาน นั่น นะ คนที่ออกบวชเป้าหมายคือนิพพาน แต่คนที่ไม่ได้ออกบวชเป้าหมายก็คือนิพพานเหมือนกันเพียงแต่ว่ามันเนิ่นช้านะครับ แต่ทิศทางก็คือไปทางเดียวกันต้องการที่จะพ้นทุกข์ นิพพานคือความ ดับจาก ราคะโทสะโมหะดับจากการเวียนว่ายตายเกิด หลุดพ้นจากสังสารวัฏนั่นคือ นิพพาน <laughs> จิตว่าง สว่างสะอาดสงบ นั่นคือจุดจบของ พุทธศาสนา คือนิพพานนี่คือ สิ่งที่คนทั้งหลายเขา ไม่ต้องการนะเขาต้องการแต่ทานต้องการแต่ศีลต้องการแต่สวรรค์จบอยู่ที่แค่นั้นเพราะนั้นเราจึงเห็นว่าคนทั่วไปไปเข้าวัดไป สวดมนต์เขาจึงไปกราบไหว้อธิษฐานภาวนาแต่ขอจะให้มี <coughs> ขอแต่ให้มีความสุขกายสุขใจขอให้ ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยนี่เขาต้องการสวรรค์คืออย่างนั้นนี่คือคนทั่วไปก็ต้องการสวรรค์ เขาไม่ได้ต้องการที่จะออกจากสวรรค์ไม่ต้องการที่จะ ให้ถึงซึ่งนิพพาน แม้ปากจะพูดว่าการนำทานคราวนี้ ขอให้เป็นปัจจัยนำสู่พระนิพพานนู่นเถิด แต่ไม่รู้ว่านิพพานคืออะไร <laughs> ขอให้รู้ซะว่านิพพานนั่นคือการสิ้นไปแห่งทุกข์หมดจากการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารไม่มีความยึดมั่นถือมั่น อยู่ในจิตใจอีกเลยนั่นคือภาวะของนิพพาน นี่คนทั่วไปเขาไม่ต้องการท่านว่าจริงไหม <laughs> นี่คือสารสวนชวนคิด นำวันจิตใจในวันพระวันนี้ เป็นธรรมะก่อนนอน ขอท่านได้ นอนหลับ มีนิมิตที่ดีๆและให้ เจริญเจริญรุ่งเรืองในธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกท่านทุกคนขอบพระคุณครับ